เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมล สุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคุณจริยาทองคำ พยาบาลวิชาการกองพัฒนานักศึกษา สำนักงานอธิการบดี นำนายปฏิพัฒน์ ทองพูล รองนายกองค์การบริหารนักศึกษาภาคปกติ นายกฤษณพงษ์ แจ่มใส ประธานสภานักศึกษาภาคปกติ และนายโกสิยพงษ์ โสพล อนุกรรมการสภานักศึกษาภาคปกติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้าร่วมในโครงการสัมมนาสมาพันธ์นักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบแปด ศาสตร์ศิลป์เมืองแห่งอารยธรรมกับพลังนักศึกษา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช สำหรับโครงการสัมมนาในครั้งนี้มีผู้บริหารคณาจารย์บุคลากร และผู้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่งเข้าร่วมในโครงการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาทักษะภาวะผู้นำจากการดำเนินกิจกรรมนักศึกษา และการนำเสนอผลการดำเนินงานประจำปี ตลอดจนเพื่อสร้างเครือข่ายด้านงานกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่ง ทั้งในระดับผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากรและผู้นำนักศึกษา โดยได้รับเกียรติจากพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี เป็นประธานพิธีเปิด สำหรับโครงการนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สาม วัน คือระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีเปิดเป็นการบรรยายเรื่อง ภาวะผู้นำ และบทบาทผู้นำนักศึกษาต่อสังคม โดยวิทยากร คุณจิรายุตันตระกูล นักแสดงชื่อดัง การประชุมกรรมการบริหารสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทย โดยได้รับเกียรติจากพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ให้เกียรติเข้าร่วมการประชุม การบรรยายเรื่องการอนุรักษ์ป่าชายเลนกับการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โดยวิทยากรคุณทักษิณ หมินหมัน ประธานกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านแหลมโฮมสเตย์ กิจกรรมปลูกป่าชายเลนและงานเลี้ยงต้อนรับ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการบรรยายเรื่องมรดกธรรมสู่มรดกโลก กิจกรรมสมาพันธ์รวมใจแห่ผ้าขึ้นธาตุ เกิดมาหนึ่งชาติ ต้องได้กราบพระธาตุเมืองนคร โดยพระเทพสิริวชิระเวที เจ้าคณะภาค สิบหก การบรรยายเรื่องพลังศรัทธา และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซอฟต์พาวเวอร์เมืองนคร โดยพระครูพุทธเจติยาพิมล เจ้าอาวาสวัดเจดีย์ วัดไอ้ไข่ และกิจกรรมสานสัมพันธ์ ส่วนในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการประชุมเรื่องบทบาทสมาพันธ์ ดำเนินรายการโดยดอกเตอร์นงรัตน์อิสโร เลขานุการประจำพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี และผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรสังคม